สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามาพ้อกันอีกแล้วที่ช่อง July NP Channel มื้อนี้ก็ได้มาสับหน่อไม้ค่ะ อันนี้ก็เป็นไผ่กิมซุง หรือว่าไผ่ลืมแล้งค่ะ ไผ่ชนิดนี้ก็สิออกหน่ออยู่เบิดปีค่ะ บ่ว่าจะฝนจะแล้งค่ะ สมชื่อค่ะนี่ นี่ขนาดหน้าแล้งเด้นี่ค่ะ นี่ โอ้หน่อใหญ่ขนาดค่ะนี่ สวยค่ะ พอดีอันเป็นของคนหูจักเนาะค่ะ มาเห็นของเพิ่นงาม หน่องามว่าซั่นเลยว่าขอซื้อเพิ่นแหน่ เพิ่นก็เลยบอกว่ามาเอาแม่ ค่ะ แล้วก็บอกเพิ่นว่า อัน ขอสับแล้วก็ขอถ่ายนำแหน่เด้อ เพิ่นก็เลยว่าเอาโลดเอาโลดว่าซั่น ค่ะ ก็เลยได้มาซื้อ ซื้อเพิ่นแล้วก็ได้ถ่ายได้สับนำเนาะค่ะ แต่ว่า บ่ได้เอาเสียมมาค่ะ เอามีดค่ะ เราก็บ่ได้มาเอาหลายเนาะค่ะ เราก็เอาหน่อเดียว หน่อเดียวนี่ก็ พอกินแล้วค่ะ เบิ่งหน่อมันนี่ ใหญ่ขนาดค่ะ สมชื่อค่ะ ไผ่ลืมแล้ง พันธุ์นี้ก็จะเป็น หน่อใหญ่แรงค่ะ เบิ่งจาก กอมันโลดค่ะเนี่ย เบิ่งจากลำต้นของมัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วบัดนี้ นี่ค่ะ โอ้ สวยค่ะ สวยใหญ่สวยงามค่ะ ตาสะออนค่ะ เดี๋ยวเอาใบไม้กลบไปก่อน ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแกงอยู่บ้านเนาะค่ะ แต่ว่าเออนี่ส่องไปส่องมาก็พ้อแหนงมันค่ะ นี่ค่ะ ไหนๆแล้ว เอาไปนำค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราไปซื้อเขาเจ้ามาแล้วเนาะค่ะนี่ ไปขอซื้อเพิ่นค่ะ เป็นไผ่ เบิ่งค่ะนี่เป็นไผ่ ไผ่กิมซุง หน่อไม้ไผ่ ไผ่ลืมแล้งเนาะค่ะ หน้าแล้งก็ยังเกิดตลอดปีค่ะหน่อไม้นี่ ไปขอซื้อเพิ่นเนาะค่ะ
ซื้อมาจากอันยายผ้าแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อ โอ้ยมันหน่อใหญ่เนาะได้เพิ่นเอาหน่อเดียวก็ได้เพิ่นเอาหน่อเดียว
สิไปหาสิไปสิไปหา ค่ะ มัน
อ๋อ
หน่อเดียวก็พอแล้ว
<laughs> ฝานออกว่าแม่นหน่อยๆเลย
อ่า ว่าสิไปขออันพันธุ์เพิ่นมาปลูกอยู่ฝนหน้าฝน มายายเนาะ
เออไป ฝนตกลงมันจะไปขอเพิ่น
เออ
ตัด เอาเอากิ่งมันเอาเอานั่นมันเงามันอ่ะ
ค่ะฝนตกเนาะ
ควรไปสับเอา
เอามาปลูกเนาะ มันเป็นไผ่ลืมแล้งค่ะไผ่กิมซุง เห็นของเพิ่นค่ะงามแฮงก็เลยว่าโอ้ยขอซื้อแหน่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเอาแม่ไปสับเอาแม่ว่าซั่นก็เลยได้ไปสับเอาค่ะ นี่แหละค่ะ ไปทุ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็ปลูกไว้ทุ่งนาพุ่นล่ะค่ะ แดดก็ร้อน เอามาเฮ็ดจั่งใดกิน
อืมแกงเนาะบวบๆนี่แกงมันหวานแล้วนี่
เออค่ะ
มันบ่ขิงคือเฮาไปหาเนี่ย
เฮ็ดแนวอื่นได้บ่
แกงตัว
เด้อ
ทำไมสดๆที่แกงแกงหวาน
มา
แกงแล้วใส่ผักขานำ
มันขมบ่ฮะ
ก็ ครบก็บ่เท่าใดดอกหม้อร้อนๆหม้อร้อนแล้วก็
โอ้
ทิ่มหน่อลงก็ลวกสักพักก็มา
อ๋อ
ย่อยานางใส่จ้ะ
ว่าแม่นพันธุ์มันบ่ขมซะดอก
บ่บ่บ่ขมเป็นออกหวานหน่อยจักหน่อยอยู่เดะ
เด้
เออ
เคยกินแล้วบ่
กิน
เด้ บ่ทันเคยกินจักเที่ยหน่อไม้
ลองเบิ่งตัว หวานน่ะยามเนี่ย <laughs> โอ้สิบ่ได้หม้อบักใหญ่พุ่นบ่นี่ ฟานให้มันอ่อนแล้วเนาะ
อืม
หน่อใหญ่ๆสิทุบบ่ได้แล้ว
ทานเอา คนน่ะค่ะเบิ่ง อ๋อ
อืม
งามค่ะ
จ้านี่จ้า <laughs> ไม่งามเอา ปานขึ้น
นี่ค่ะ งามค่ะงามเนี่ย
พอดีตัวฝานกินแรง
อืม
ปลาขากับบ่อึดใช่ล่ะ
ผักขากะหลายค่ะ อืมตะแกงแซ่บค่ะนี่ ไผ่กิมซุง ไผ่ลืมแล้งค่ะ ค่ะจะ นี่นะคะ เหมาะขนาด อืมค่ะเบิ่งอ่อนๆ
แต่แม่นเขาเจ้ารดน้ำตลอดเดะเนาะ
อืม อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs>